โปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ 89,000 นะครับตัว L ผ่อนอยู่เดือนละ 12,000 คูณ 84 งวด มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ทั่วทุกพื้นที่ทั่วทุกจังหวัดฟรีนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วย สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากศูนย์กิจมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ได้นำเอารถของน้องชานนท์นะครับลูกค้าอยู่ไกลมากครับจากจังหวัดลำพูนนะครับก็มาออกรถที่พี่บีนะครับรุ่นนี้ก็เป็นตัวปี 2024 เนาะนะครับลูกค้าเนี่ยนะครับถึงอยู่ไกลก็มาออกกับพี่บีเพราะว่าเน้นในเรื่องของช่วงล่างที่จบนะครับในเรื่องของการทำช่วงล่างแก้เพลางัดเพลายันเพลาย้อยพวกนี้นะครับแล้วก็มีการแก้กันโคลงงัดข้างหน้าให้ด้วยนะครับซึ่งเป็นลูกหมากกันโคลงนั่นแหละนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนใส่โช้คเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับก็ในสูตรของพี่บีเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับจะเป็นสูตรที่ล็อกเอาไว้โดยเฉพาะของตัวเองเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าอยากได้สวยๆช่วงล่างสวยๆทรงสวยๆแบบนี้นะครับช่วงล่างจบๆทรงสวยๆแบบนี้ก็มาจัดที่บีที่เดียวครับถึงจะได้แบบนี้นะฮะแต่ละที่แต่ละโชว์รูมเขาก็ทำสูตรช่วงล่างอะไรไม่เหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวบีอธิบายให้ฟังว่าลำนี้ทำอะไรกันบ้างแก้อะไรบ้างแล้วเพิ่มเติมนะครับมีอะไรบ้างเชิญเลยครับ ช่วงล่างของพี่บีที่ทำเป็นสเปคออกมาเนี่ยนะครับก็มีการแก้กันโคลงหน้างัดมาให้นะครับซึ่งทำให้ลูกค้าหลายท่านเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของช่วงล่างของพี่บีนะครับอันนี้คือด้านหน้านะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนโช้คนะครับเพื่อให้เข้ากับรถจัดทรงโหลดนะครับ หลายคนนะครับหลายที่บอกว่าโช้คไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนก็ได้จริงๆแล้วมันก็เรื่องจริงครับไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้สมรรถนะในการขับขี่เนี่ยนะครับลดน้อยลงนะครับทำให้ความปลอดภัยเนี่ยลดน้อยลงตามด้วยนะครับเพราะว่าโช้คเดิมเนี่ยถ้าเราเอามาใส่กับรถที่โหลดจัดทรงเนี่ยนะครับโช้คมันโดนกดลงนะครับ จากความสูงเดิมนะครับกดให้เตี้ยลงมันก็ทำให้การยึดเกาะถนนเนี่ยนะครับน้อยลงนะครับไม่เอาถนนนะครับขับแล้วโค้งโยนนะครับ ไม่โอเคประมาณนี้ไม่หนึบนะครับย้วย ก็เลยจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนโช้คให้ทีเดียวจบในโปรเลยถึงกล้าบอกเลยว่าโปรช่วงล่างของบีเนี่ยจบแน่นอนนะครับลูกค้าก็เนี่ยครับก็เข้ามา คอมเมนต์มารีวิวให้นะครับว่าเอาไปใช้งานแล้วเกิดสมรรถนะเกิดประสิทธิภาพขับดีขึ้นนุ่มขึ้นเอาถนนมากกว่านะครับก็เป็นสไตล์ของพี่บีอยู่แล้วเนาะ คราวนี้ก็มีการตัวแก้นะครับล้อแบะข้างหน้าให้เนาะนะครับโช้คก็จะเป็น Profender กระบอกขาวแดงจัมโบ้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว จัมโบ้นะครับกระบอก57ลูกสูบ35นะครับแกน18มิลนะครับล้อนะครับเลือกใช้นะครับเป็นของ หนุ่มเม้งนะครับ MK Sport นะครับล้อแม็กนะครับแบรนด์หนุ่มเม้งนะครับ MK Sport นะฮะก็เป็น T37 ก้านยกนะครับสีเทากันนะครับหยอดขาวนะครับ ครอบเบรกดำนะครับฝาปิดดุมดำนะครับน็อตนะครับเป็นน็อตเดิมเนาะอันนี้ก็จัดให้ในโปรยางตัวนี้เป็นดีสโตนเบอร์ 265/60 นะครับโหลดหน้าลง1นิ้วครึ่งนะครับแต่ว่าข้างหลังโหลด3นิ้วเน้นใช้งานนะครับด้านหลังนะครับก็ล้อแม็กนะครับ T37 ก้านยก MK Sport งานของพี่หนุ่มเม้งนะครับสีเทากันหยอดขาวนะครับล้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อแท้นะครับผลิตด้วยกรรมวิธีการผลิตแบบ Full Forming ก็คือการรีดเบานะครับล้อเนี่ยจะไม่มีฟองอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมรรถนะนะครับมันจะเหนียวกว่านะครับในเรื่องของเวลาที่เจอหลุมเจอบ่อเนี่ยนะครับเพราะว่าล้อ Full Forming เนี่ยมันไม่มีฟองอากาศอยู่ในตัว ล้อนะครับเวลาตกหลุมเนี่ยมันจะทำให้ เรื่องการประสานเนี่ยนะครับประสานได้ดีกว่าประมาณนี้เนาะแต่ที่สำคัญนี่เห็นได้ชัดๆเลยคือเบากว่าล้อที่ผลิตแบบ casting ธรรมดาทั่วไปแน่นอนนะครับยาง 265/60 นะครับ ออฟล้อนะครับเป็นออฟศูนย์นะครับขนาดล้อกว้าง9นิ้วนะครับออฟศูนย์นะครับไม่ล้นสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้ทั้ง4ล้อเลยนะฮะ ช่วงล่างข้างหลังนะครับเราโหลดลงด้วยวิธีการย้ายแหนบนะครับ คันนี้ทรงข้างหลังเนี่ย3นิ้วนะครับโช้คเป็น Profender นะครับแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างให้เรียบร้อยนะครับเพลาตรงเป๊ะตามตำแหน่งเดิม นะฮะ นี่ครับทรงสวยๆไม่งัดไม่ยัน พร้อมกับ ใส่ตัวแป้นปรับองศาตัวเตี้ยด้วยนะครับมันก็จะทำให้โช้คเนี่ยเอียงอยู่ระดับประมาณ สักประมาณสัก10 ถึง 20 องศานะครับก็ช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งนะฮะ มันก็จะทำให้โช้คเนี่ยนะครับไม่โยนตัวเร็ว นะครับเพราะว่าโช้คมันเอียงไงเวลาเข้าโค้งปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้การ เด้งเข้าเด้งออกเนี่ยหุบเข้าหุบออกนะครับมันจะ smooth กว่านั่นเองเนาะ นี่ก็ช่วงล่างด้านหลังนะฮะ รถก็เป็นปี 2024 เนาะนะครับมีการดีไซน์นะครับฝากระโปรงท้ายแบบใหม่นะฮะซึ่งจะทำให้ถ่วงน้ำหนักด้านท้ายรถได้ดีมากขึ้นนะครับเห็นไหมครับมันจะนูนๆออกมาจากตัวปี 2023 นะครับเนาะ ไฟนะครับเป็นแบบ3 step นะฮะนี่ครับ3 step สำหรับภายในในตัวรุ่นปี 2024 เนี่ยนะครับก็ดีไซน์แทบจะทั้งหมดเลยนะครับก็เริ่มจากตัวหน้าจอนะครับจาก 7 นิ้วเป็น 8 นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Android Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะครับแล้วก็มีข้อมูลของตัวรถนะครับโชว์ขึ้นที่ตัวหน้าจอนี้เลยเนาะ นะครับและที่สำคัญนะครับมาตรวัดเรือนไมล์ตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนดีไซน์ใหม่หรูขึ้นสวยขึ้นครับนี่ครับพวงมาลัยตรงนี้ดีไซน์ใหม่นะครับเหลี่ยมเพิ่มเหลี่ยมขึ้นมา นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวเรียกว่าอะไรนะมีอะไรนะ
มิอุระ
มิอุระตัวนี้ครับ นิดนึงครับ นิดนึงนะครับ นิดเดียวก็เอานะฮะประมาณนี้เนาะภายใน สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว L เนาะก็ถ้าเทียบ เกรดก็เป็น LDA เมื่อก่อนแหละนะครับ สำหรับดีไซน์ด้านหน้าปี 2024 นะครับ ก็ใหม่แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มจากตัวฝากระโปรงนะครับ ที่เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ บานใหญ่ขึ้นดูอวบอิ่ม แล้วก็เป็นรูปเป็นร่างสันนูนขึ้นนะครับ ไฟหน้านะครับ ก็ดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นตาเหี่ยวเลยนะครับเนี่ยฮะ นะครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็มีตัวช่องระบายอากาศนะครับทำให้อากาศเนี่ยนะครับ สามารถวิ่งผ่านตรงนี้ทะลุเข้าไปหาพวกล้อแม็กได้นะครับ เข้าไประบายความร้อนให้กับตัวเบรกได้เช่นกัน นะครับ โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านที่สนใจโปรโมชั่นก็ดาวเริ่มต้นที่ 89,000 นะครับ ตัว L ตัว Z ก็ดาวเท่ากัน แต่ว่าถ้าเป็นตัว L เนี่ยนะครับผ่อนอยู่เดือนละ 12,000 นะครับ คูณ 84 งวดเนาะมีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ทั่วทุกพื้นที่ทั่วทุกจังหวัดฟรีนะครับ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วย ขอค่าน้ำมัน2,000 บาทครับเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ รายละเอียดต่างๆเนาะอาชีพอะไร นะครับ ออกรถได้บ้างไม่ได้บ้าง ต้องดันยังไง ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาคุยกับพี่บีได้เนาะนะครับสำหรับพี่บีก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องเบ้นพาชมรถรอบคันเลยดีกว่าครับ พี่บีขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย